ตายแล้วทำไมขี้โพฉันใหญ่จัง ที่แตกอะไรก็ไปลงที่พุงหมดพุงสวดอึ่งลืงอึ่งลืงอยู่ คือกินแล้วก็ไม่อุจจาระออกมาเด้รู้ไหมฉันไม่ขี้มาเป็นเดือนแล้วเครียดจังดื่มนี้สิดับเบิลซีรสส้มและเลมอน
พอดับเบิลซีช่วยในเรื่องขับถ่ายได้เป็นอย่างดีหน้าท้องแบนเรียบผิวพรรณเปล่งปลั่งอย่างแน่นอน
อุ๊ยดีจริงๆขับถ่ายก็ดีขี้โพหรือพุงนั่นแหละก็แบนลาหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเพียงสิบห้าบาทเท่านั้น
ไอ้บุญสู้ต้องเจรจากันเรื่องมันบอดทันแล้วจากที่ทำจังไหนแล้วน้องสาวโตนั่นมัน
เอ้าอันจ้า
บอกไปหาผู้อื่นไอ้บุญสู้ผู้นั้นอย่าฝันพอสิแต่งงานอีปันมึงสิคุยสิเว้ากับผู้บ่าวทางไหนช้ามึงไปหามันบ่ไปใจพอดีแต่บุญสู้คนนี้กูขอที่เลิกซะก่อนมึงว่าบ้านมึงว่าบ้านมึงว่าบ้าน
ไม่หยัง น้องน้องน้อง
มึงสิเมื่อก็บ่เมื่อฮะ
เอาอีปอบนี่แม่กูนั่งเพ้ออยู่นี่มึงก็บ่เก่งบ่ยำนะเฮ้กันน้องกันควายเว้าควายจาติ
มึงมาเสือกอีหยัง
กูไม่ได้เสียมันเป็นแต่เก่ามันบ่เนี่ย
เสียใจ
พอมึงตายสิค่อยเสียใจ
พ่อมึงอะไรกำลังสิตาย
เสียใจได้พอกูบวชวัดคุณเด้อ
ที่บ่มีปัญญาเลี้ยงพ่อให้พ่อไปบวช
สร้างแล้วเล่ามักวัด
ปานดำนางพ่ออยากห้อง
อย่าปากเอ้าไม่ยังอีบาดเนี่ยแต่ลั่นกับบ่มวนอยู่มึงสิห้องหาแม่มึงสิ น้องจะพ้องได้เดียวไปกระซ้างให้กูพันคนตีกัน
บักใดละมันคือเก่งค่ะแท้ อโหสินะคะอโหสินะคะลูกหลานอโหสินะคะเข้ามามวนเด้มื้อนี้เข้ามามวนค่ะเข้ามามวนบ่ทะเลาะวิวาทเนาะบ่ทะเลาะวิวาทเอาขอเสียงผู้มักมวนแน่
ต่อไปกระยาตีกันเด้อ
โอ้ย
มื้อนี้บ้านสั่นคืออากาศร้อนคักแท้โอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดอ๋อ ยังยังบ่เซาฮ้อนรู้แล้ว ป๊าดเย็นสบายสดชื่นสุดๆนี่คือวิธีดับร้อนของเขียดค่ะและคุณล่ะโอ้ร่วมกับเคียมาทาเคียดับร้อน challenge ลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษจากเคลียเพียงแค่ถ่ายคลิปวิธีดับร้อนของตัวเองพร้อมกับแชมพูเคลียติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage เคลียเด้อครับพี่น้อง
Wave and go Wave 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 and go Wave and go สะอาดแน่แค่ Wave and go Wave and go Wave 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 and go Wave and go
มั่นใจใช้ American Standard มกรากุมภามีนา มีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ถึงบทไล่ก็ต้องไล่ สิไปโง่ดอกมันยัง ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบที่มาหวานจอยจอยทางคอยแม่นบ่เอา
เสื้อผ้าซื้อย กะดอเต็มตู้ปีลี่ยังว่าบ่มีหยังใส่
ห่วยบัดตั้งแต่กี้คือว่าเต็มที่อยากได้หยังตามใจ บัดที่เจ้าของนั้นนะแต่กี้จะจ้าเดี๋ยวนี้ขึ้นเสียงใส่
โอ้ยคอยอยากสิตาย
ตายรถ
อืมฉันคือง่วงแท้มือนี้นั่นล่ะดึกดื่นคุยแต่กับผู้ชายบนหลับบนนอน เอ้ากับผู้ชายทักมาแบบทีทีทีเลย ฉันก็ต้องตอบ friendly นิดนึงเดี๋ยวเขาว่ายิง โอ้ยอีฮอตไงกะสวยกะยังบ่เถียงค่ะ ฉันสวยจริง ฉันอยากกินอีหยังแซ่บๆเผ็ดๆจังเลย มันจังสิตื่นบาบานี่ไงก็แค่สั่ง GrabFood อีหลีบ่ฉันอยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆสั่งเลย GrabFood อ๋ออย่าลืมสั่งเป๊ปซี่มากินคู่กันน้ำเด้อทำไม เอาอาหารแซ่บๆเผ็ดๆต้องดับเผ็ดด้วยเป๊ปซี่เพราะยิ่งกินคู่กันเด้อยิ่ง up feel ความแซ่บฟินค่ะค่ะสั่งเลยสั่งเลย เข้าไปใน GrabFood กดไอคอนเป๊ปซี่เดลอัพชูดิวลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และมีโค้ดส่งฟรีใส่รหัสเป๊ปซี่ส่งฟรี สาม กิโลเมตรแรกหรือลดราคาสูงสุด สิบ บาท ตั้งแต่ สิบเก้า ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายน ไปก่อนเด้อสั่นตื่นแล้ว สิไปไหน สักเรื่อง
ป่วยตายนี่หลวงพ่อ ตายได้เอาไปไว้โรงพยาบาลแปดคืนเคยพ่อไหม แล้วเอาแก่กลับมาหมอมาส่งถึงบ้านเอามาวางไว้ที่นี่ อันใจยังไม่ขาด พี่น้องก็ มาดูมาช่วย ว่าจะเอาไปเข้าโรงเข้าหยังยายก็ว่ามันคิงห้อนๆอยู่ อย่าเพิ่งเอาเข้า ญาติพี่น้องก็ไปสั่งน้ำสั่งเต้น สั่งของมาเลี้ยงแขก แล้วก็หมอนั้นนั่นนั่นแหละคน นี่แหละตายแปดคืนแล้ว
เออคน อ๋อตายไปแล้วเหรอ
จ้าแล้วก็ยังใจไม่ขาด
ตายไงใจไม่ขาด
<coughs> เอาหมอเอายางสายยางใส่ปากเอาไปไว้โรงพยาบาลแปดคืนมามา
ก่อนสิแสดงเขาเฮ็ดจังไหนมาที่พอเขาปล่อยหางเครื่องแรงลุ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 ออกมาเขาขออันนั้นปอกตีอันนั้นแปกตระแรกตอกแหลกชูวับชูวับลานลันลาเด็กชายคนนั้นดูหอยเหาไอ้มือของเขาดมทินเนอร์เด็กหญิงคนนั้นดูซึมเศร้าทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์ฉันผ่านไปพบประสบเจอลำลองว่าเธอมันอันตรายเด็กชายคนนี้ดูหน้าขำเอามือหลงหำมาดมเล่นเด็กหญิงทางนั้นก็เฉยเดเอามือหลงมาดมเล่นฉันผ่านไปพบประสบเห็นลำลองว่าเป็นมันอันตรายชูวับชูวับลานลันลา
เกิดมาเป็นคนผู้ให้บ่มีไผมาสนใจ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่บ่มีผู้ใดมาจีบเลย เป็นคนธรรมดาพ่อแม่เฮ็ดนาเด้ออายเอ้ยสิมีสิทธิ์ในบ่นอที่พาอายนั้นไปไหวพ่อกับอีแม่ ใช่สิ ก็ฉันเหมือนเก่า เธอจึงบ่อยากเอาเฮ็ดแนว ใช่สิ เธอคงเบื่อแล้ว คงบ่หากันคือเก่า
ฮ่าดราม่าอีกแล้ว หักเจ้าคือเก่านั่นล่ะ
ไปฟังหมอลำหรือเต้นนำหน้ารถแห่ก็ขอเงินแม่บ่ได้ขอเงินสู่พ่อบา ไล่เบิ่งก็คือจังบ่แม่นยาอย่าเสือกน้ำลาย คุณภาพของน้องก็หลายค่าดองบ่แพง ก็ย้อนหักอายแหงเลยอยากเป็นแปลงสีฟันของอายยามอายสีแขวยามใดละสิได้อยู่ใกล้แปลงซ้ายแปลงขวา
เจ้าหู้จักลูกไม่ไงหนูหน้าบอเออ มันเป็นอย่างเคี้ยวเคี้ยวเด้าแงบแงบอยู่หน้ารถแห่บ่คือลูกข่อยเด้ เขาเลี้ยนสุขาตั้งใจเลี้ยนย้อนว่าข่อยเนี้ยสอนปั้นดี
ไปฟังหมอลำหรือเต้นนำหน้ารถแห่ก็ขอเงินแม่บ่ได้ขอเงินสู่พ่อบา ไล่เบิ่งก็คือจังบ่แม่นยาอย่าเสือกน้ำลาย
ปาดที่ท่อปากดีแท้ลูกอีนี่แหม
ดีแน่แต่ลูกเจ้าของน้องเอาตั้งแต่ลูกโตที่ตั้งใจเรียนไปฮอดวันที่รับปริญญาที่ถือยางมาฟาดใส่หน้าที่เว้าพื้นกู
ผู้ขี่กูนี่เอามาฟาดโลดบ่มีทางได้ดอก เอาแม่ สวัสดีจ้า อ้าวความเลิกเรียนบ่ลูกละลูกข่อยลูกข่อยบ่จ้าความมาแต่เต้นรถแห่กับอีนี่ละจ้า
เสื้อผ้าซื้อหยังกะดอเต็มตู้ปีลี่ยังว่าบ่มีหยังใส่
ห่วยบัดตั้งแต่กี้คือว่าเต็มที่อยากได้หยังตามใจ บัดที่เจ้าของนั่นนะแต่กี้จะจ้าเดี๋ยวนี้ขึ้นเสียงใส่
โอ้ยข่อยอยากสิตาย
ปาติโทสัมพ่อบอกกลับบ้านจักเถื่อมาอยู่กับอีกะหอกดอนนี่ติแม่อย่าวีนหุบปากอีกะหอกดอน
ไอ้บุญจะเจ้าพาลูกมาหาข่อยเฮ็ดหยัง
ขอลองให้กลับไปอยู่กับลูกคือเก่า
วาสนาน้ำตาหลวง อยากกลับบ้านคือ ตา แต่ยังเฮ็ดบ่ได้แข็งใจไว้สิไล่หนีการกูเฮ็ดจังสี่มันดีบ่กูขอถามสมยามศักดิ์ศรีมินสติอยู่ในบ้าน กูบ่มีพี่น้องตระกูลให้ไฟหมูกา
เรียกกับลูกยังสี่ละบาทฮะแต่ตาหมามันหูจังหักลูกของมัน
กูตัดสินใจแล้วกูว่าเอาผู้ใดทั้งนั้นกูเสียวโตรอดคนเดียวของกูเท่านั้น คาบลูกคาบเต้ามึงหนี กูว่าเอา
กูถามมึงแค่คำเดียวมึงสิกลับบ้านหรือบ่กลับ
กูก็บอกมึงคำเดียวคือกูบอกกลับกูมันซัวแล้วให้กูซวยมันสุดๆไปเลย
ซูมือนี่คนรอๆมันต้องพอกับคนรวยๆจังกูนี่แหม
โอ้ยเบาป่านมึงลำมึงรวยคักเลยต่ออีอันนี้
เอาจักรวยมารวยแล้วคุ้ยบ้านตูกินน้ำเป๊ปซี่สุโต